สวัสดีค่ะ วันนี้รายการแจงให้เคลียร์กับทีมโฆษกรัฐบาลนะคะ อยู่กับกวางไตรศุลีไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะกวางก็มีเรื่องที่จะมาแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้รับฟังกันอยู่ประมาณ สาม เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่หนึ่งนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อกังวลของพี่น้องประชาชนในเรื่องของการถือครองที่ดินของชาวต่างชาตินะคะ เรื่องที่สองเป็นในเรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มสาม แล้วก็วัคซีนให้เด็กนักเรียน และเรื่องที่สามค่ะก็จะเป็นในเรื่องของโครงการเราเที่ยวด้วยกันค่ะ มาเริ่มกันด้วยเรื่องแรกกันก่อนนะคะ หลังจากที่มีข้อกังวลเกี่ยวกับมติครม.ที่ทางรัฐบาลนะคะได้มีมาตรการการดึงดูดชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูง เข้ามาทำงานเข้ามาอยู่อาศัยในประเทศไทย โดยอาจจะให้เป็นสิทธิประโยชน์ในลักษณะของ long term visa เป็นวีซ่าระยะยาวนะคะ แต่สำหรับข้อกังวลของพี่น้องประชาชนที่พูดถึงในเรื่องของการถือครองกรรมสิทธิ์ในที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์นะคะ ในเรื่องนี้ก็ต้องขอยืนยันให้ชัดเจนนะคะ ว่าสำหรับการถือครองทรัพย์สิน ถือครองที่ดิน รัฐบาลยังไม่เปิดให้ชาวต่างชาติเข้ามาถือครองที่ดินได้อย่างอิสระนะคะสำหรับการเช่าซื้อการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยยังคงใช้หลักการเดิม ซึ่งสำหรับหลักการเดิมนะคะ ปัจจุบันการถือครองอาคารชุดของชาวต่างชาติคือชาวต่างชาติถือครองกรรมสิทธิ์ในห้องชุดได้ไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ขายทั้งหมดของคอนโด และอีก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะ ก็ต้องเป็นสิทธิ์ของคนไทยในการถือครองกรรมสิทธิ์ ตามพรบอาคารชุดในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ และยังไม่สามารถถือครองกรรมสิทธิ์กลุ่มอสังหาแนวราบได้นะคะสำหรับแนวราบนะคะที่ชาวต่างชาติจะเข้ามาถือครองก็คือทำได้ในลักษณะของการเช่าระยะยาวแต่ก็ต้องมีกฎหมายพิเศษรองรับ อย่างเช่นเข้าไปลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี ในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ อันนี้ชาวต่างชาติก็สามารถเช่าเป็นในระยะยาวได้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะซื้อขายที่ดินได้ค่ะ เรื่องถัดไปนะคะ ในเรื่องของการฉีดวัคซีนขณะนี้ประเทศไทยเรานะคะ มีการฉีดวัคซีนไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบสี่จุดเจ็ด ล้านโดส เป็นเข็มแรก ยี่สิบเก้า ล้านโดส เข็มสอง สิบห้า ล้านโดส เข็มสาม ประมาณ หกแสน กว่าโดสนะคะสำหรับข้อกังวลนะคะ หลังจากที่มีคนอาจจะฉีดวัคซีนเข็มสามแล้ว แล้วทำไมยังติดเชื้ออยู่ อันนี้ก็ต้องขอทำความชี้แจงนะคะ ว่าไม่ว่าจะฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่ง เข็มที่สอง หรือเข็มที่สาม โอกาสการติดเชื้อโควิดก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะว่าการฉีดวัคซีนไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การฉีดวัคซีนจะช่วยป้องกันอัตราการเจ็บป่วยที่รุนแรง หรืออัตราการเสียชีวิตได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การฉีดวัคซีนไปแล้วก็ต้องยังคงมาตรการควบคุมป้องกันโรคส่วนบุคคล ทั้งการสวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่าง การล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงการไปอยู่ในสถานที่ที่มีคนรวมตัวกันเป็นจำนวนมากค่ะ สำหรับข้อกังวลในเรื่องของวัคซีนในการฉีดไฟเซอร์ให้กับเด็กนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี ราว สี่จุดห้า ล้านคนนั้นนะคะ ต้องขอชี้แจงอย่างนี้นะคะว่าการฉีดวัคซีนให้เด็กนักเรียนทางรัฐบาลไม่ได้บังคับนะคะ ให้เป็นไปด้วยความสมัครใจ โดยผู้ปกครองต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ มีการให้ข้อมูล มีการชี้แจงถึงข้อดี ข้อเสีย ก่อนที่จะกรอกข้อมูลยินยอมว่าจะให้ฉีดวัคซีนหรือไม่ให้ฉีดวัคซีน แล้วก็ให้ส่งกลับมายังสถานศึกษาอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ก็จะมีการจัดเก็บระบบอยู่ในฐานข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข มีการฉีดและติดตามอาการนะคะ จากการฉีดอย่างต่อเนื่อง โดยระยะแรกนี้นะคะ ทางรัฐบาลจะฉีดให้เป็นวัคซีนของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของไฟเซอร์ก่อน ส่วนในระยะถัดไปก็อาจจะมีวัคซีนที่เป็นเชื้อตายเพิ่มมากขึ้น หากผู้ปกครองท่านไหนนะคะ ไม่อยากจะให้เด็กฉีดวัคซีนที่เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็สามารถที่จะรอฉีดวัคซีนเชื้อตายได้ค่ะ และก็ต้องขอย้ำตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าการเปิดเรียนไม่ได้เป็นเงื่อนไขสำคัญของการฉีดวัคซีน เพราะหลายแห่งก็ตั้งใจที่จะเปิดการเรียนการสอนอยู่แล้ว เพียงแต่การฉีดวัคซีนก็จะสร้างความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเด็กนักเรียนอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็สามารถเปิดเรียนแล้วก็ไปเรียนได้ตามปกติ ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความเห็นของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดค่ะ มาต่อกันด้วยเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะ หลังจากที่ฉีดวัคซีนได้ครบ สอง เข็มแล้วนะคะ ก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทางเครื่องบินหรือทางรถไฟนะคะ เงื่อนไขหนึ่งก็จะมีเงื่อนไขของการฉีดวัคซีนให้ครบ สอง เข็ม วันนี้ก็มีอีกหนึ่งโครงการหนึ่งมาตรการค่ะ ที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนคนที่ชอบท่องเที่ยวกันฟังนะคะ จำกันได้ไหมคะว่าที่ผ่านมานะคะ รัฐบาลเคยมีโครงการเราเที่ยวด้วยกัน โดยโครงการนี้นะคะ จะเป็นโครงการที่รัฐจะจ่ายค่าที่พักให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้องหรือต่อคืนนะคะ สูงสุดก็จะได้ สิบห้า ห้อง หรือ สิบห้า คืน แล้วก็ยังจะมีคูปองนะคะ ให้ไปใช้จ่ายในการไปเที่ยวเนี่ยประมาณ หกร้อย บาทต่อวัน และยังจะมีช่วยส่งเสริมสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน สามพัน บาทต่อคน ในเฉพาะในจังหวัดที่กำหนดนะคะ แล้วการท่องเที่ยวนี้ก็ต้องท่องเที่ยวสถานที่อื่นที่ไม่ได้อยู่ในทะเบียนบ้านเราด้วยนะคะ การลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันเฟส สาม ในครั้งนี้นะคะ คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนประมาณช่วงปลายเดือนนี้นะคะ แต่สำหรับผู้ประกอบการสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป ผู้ที่เคยลงทะเบียนมาแล้วในเฟส หนึ่ง เฟส สอง ไม่ต้องลงทะเบียนซ้ำอีกนะคะ ถ้าเกิด ตัวห้องห้องที่เราจองไปห้องพักอะค่ะ ยังว่างอยู่ที่ได้ สิบห้า คืนนะคะ ยังเหลืออยู่ก็สามารถใช้สิทธิ์ต่อได้เลย สำหรับใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนก็เตรียมตัวไปลงทะเบียนใหม่ได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม นอกจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส สาม แล้วนะคะ เรายังจะมีโครงการทัวร์เที่ยวไทยที่จะมาสนับสนุนให้ไปเที่ยวกับบริษัททัวร์โดยออกโดยรัฐจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายประมาณ ห้าพัน บาท แต่อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับรายละเอียดก็รอความชัดเจนจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวทางทีมโฆษกก็จะนำมาเล่าให้ท่านพี่น้องประชาชนได้ฟังกันค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็มีฝนตกเกือบทั่วทั้งประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะก็อยากจะขอให้พี่น้องประชาชนนะคะระมัดระวังอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ระมัดระวังน้ำป่าไหลหลากพื้นที่ริมน้ำอาจจะได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมสูงขอให้ระมัดระวังอันตรายจากสัตว์แล้วก็แมลงมีพิษแล้วก็อันตรายจากกระแสไฟฟ้าด้วยนะคะรวมทั้งที่สำคัญค่ะการขับขี่ยังไงก็ต้องขับขี่ให้ปลอดภัยนะคะเพราะว่าระหว่างขับขี่เราอาจจะมีน้ำขังทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาก็ได้หมดลงไปแล้วแล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสถัดไปวันนี้สวัสดีค่ะ